สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุ้ยมีข่าวมาบอกทุกคนค่ะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ มาดูกันค่ะว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จ่ายอะไรบ้าง มีเงินอะไรเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดกันนั้นนุ้ยขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าค่ะจำนวน 200 บาท 300 บาทนะคะ ต่อเดือนค่ะ และก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อ เพิ่ม 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 64 ค่ะ และก็เพิ่มกำลังซื้ออีก 300 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมค่ะ และส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ ค่ารถโดยสารบขสค่ะ 500 บาทต่อเดือน ค่ารถไฟนะคะ 500 บาทต่อเดือนด้วยเช่นกันค่ะ และค่ารถไฟฟ้า MRT BTS แล้วก็ Airport Rail Link นะคะ รวมทั้งขสมกด้วยค่ะ 500 บาทต่อเดือน แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ และก็ไม่สะสมในเดือนถัดไปค่ะ แล้วก็ทุกวันที่ 18 ของเดือนก็มีเงินเข้านะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้าค่ะ ในกรณีที่ใช้ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนด้วยนะคะ และก็เงินคืนค่าน้ำประปาค่ะ 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนและต่อเดือนค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินค่าน้ำประปาค่ะ ไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทนะคะ ผู้ถือบัตรเป็นผู้จ่ายเองค่ะ และอันนี้นะคะสามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ค่ะ และในทุกวันที่ 22 ของเดือนค่ะ ก็จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้ค่ะ และก็สะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า เดือนหน้าเนี่ยมีเงินอะไรเข้าบ้าง จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย